แต่ให้เป็นฮิปโปที่อ้วนพีต่อให้มีช้างยักษ์สักเท่าใด ไดโนเสาร์ทั้งฝูงที่ใครว่าใหญ่ ก็เล็กไปสำหรับฉัน เหมือนกำแพงเมืองจีนที่แสนยาว ตึกที่เราว่าสูงอยู่เหนือใคร ต่อให้เป็นท้องฟ้าที่ดูว่าใหญ่ ก็ยังไม่เท่าพระองค์ ใหญ่กว่าทะเล ยิ่งกว่าภูเขา ใหญ่กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไร พระเจ้าไกลๆยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้น ให้สิบวาวาชุบแป้งจนพองบวกปูคิงของมันก็ยังเล็กกว่า ตะโกนบอกฟ้าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ แต่ให้เป็นฮิปโปที่อ้วนพีต่อให้มีช้างยักษ์สักเท่าใด ไดโนเสาร์ทั้งฝูงที่ใครว่าใหญ่ ก็เล็กไปสำหรับฉัน เหมือนกำแพงเมืองจีนที่แสนยาว ตึกที่เราว่าสูงอยู่เหนือใคร ต่อให้เป็นท้องฟ้าที่ดูว่าใหญ่ ก็ยังไม่เท่าพระองค์ ใหญ่กว่าทะเล ยิ่งกว่าภูเขา ใหญ่กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไร พระเจ้าไกลๆยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้น ให้สิบวาวาชุบแป้งจนพองบวกปูคิงของมันก็ยังเล็กกว่า ตะโกนบอกฟ้าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ ใหญ่กว่าทะเล ยิ่งกว่าภูเขา ใหญ่กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไร พระเจ้าไกลๆยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้น ให้สิบวาวาชุบแป้งจนพองบวกปูคิงของมันก็ยังเล็กกว่า ตะโกนบอกฟ้าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ ตะโกนบอกว่าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่
สวัสดีค่ะ เข้าสู่เดือนกันยายนแล้ว เรายังคงอยู่ที่บ้าน แต่เชื่อแน่ว่าเราก็จะมีความสุขในบ้านที่เราอยู่ และวันหนึ่งเมื่อเรากลับมานมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรของพระองค์ เราจะเต็มไปด้วยการอวยพรของพระเจ้าเมื่อเราเจอเพื่อนของเราด้วยกันนะคะ ในวันนี้เราจะมาร้องเพลงอาจารย์ซันมี2บทเพลงมาฝากน้องๆ เพลงแรกชื่อเพลงเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เพลง Happy All the Time แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่ามีความสุขอยู่ทุกเวลา เนื้อเพลงเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเพลงด้วยกันนะคะอันแรก I'm inside outside upright down right happy all the time ลองสองรอบ หลังจากนั้นประโยคต่อมา Since Jesus came to me and washed away my sin I'm inside outside upright down right happy all the time แปลว่าอย่างนี้ ไม่ว่าข้างในของฉัน ข้างนอกของฉัน ไม่ว่าจะอยู่ข้างบนใช่ไหม upright หรือข้างล่างฉันก็จะมีความสุขไม่ว่าฉันอยู่ที่ไหนแปลง่ายๆเลยค่ะ เราจะมีความสุขอยู่ทุกเวลา และเพราะว่าอะไรคะ เมื่อพระเยซูคริสต์ได้เข้ามาในชีวิตของฉัน พระองค์ได้ทรงลบความบาปของเราไปหมดสิ้นเลย เราจึงมีความสุขในทุกเวลา งั้นเรามาร้องบทเพลงนี้ด้วยกัน อยากให้น้องๆมีความสุขเพราะน้องรู้จักพระเยซูคริสต์ เราร้องเพลงนี้ด้วยกันรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเพลงนี้มีท่าเต้นด้วยนะคะ พร้อมนะคะ I'm inside, outside, upright, down right, happy all the time. I'm inside, outside, upright, down right, happy all the time. Since Jesus came to me and washed away my sins. I'm inside, outside, upright, down right, happy all the time. เป็นไงคะ เพลงนี้ไม่ได้ยากไปใช่ไหมคะโอเคค่ะ งั้นเพลงนี้มีท่าแบบนี้ เราประสานมืออย่างนี้นะคะ I'm inside อย่างนี้ค่ะ ข้างใน outside ก็ดันออกไปข้างนอก upright เอาขึ้นข้างบน down right ลงข้างล่าง แล้วก็ happy all the time ก็ตบมือนะคะ หลังจากนั้นรอบสองเหมือนเดิม I'm inside outside upright down right happy all the time Since Jesus ลูกพระเยซูไม้กางเขน came to me ใช่ไหม หลังจากนั้นทำท่าเหมือนซักผ้าค่ะ and wash away my sin I'm inside outside upright down right happy all the time งั้นไม่ยากนะ งั้นเด็กๆ ลุกขึ้นเราทำท่าด้วยกันค่ะ เราร้องเพลงนี้ด้วยกัน เอาสัก 2-3 รอบนะคะพี่เลง พร้อมหรือยังคะ I'm inside outside upright down right happy all the time. I'm Inside outside up right down right happy all the time since Jesus came to me and washed away my sins. I'm inside outside up right down right happy all the time. เราร้องด้วยกันอีกรอบนะคะ ร้องด้วยกันอีกรอบ I'm inside outside up right down right happy all the time. I'm inside outside up right down right happy all the time since Jesus came to me and wash away my sins. I'm inside outside up right down right happy all the time. อีกรอบหนึ่งคราวนี้เราร้องเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ พร้อมยัง I'm inside outside up right down right happy all the time. I'm inside outside up right down right happy all the time since Jesus came to me and wash away my sin. I'm inside outside up right down right happy all the time. เก่งมากเลยค่ะ เชื่อได้ว่าตอนนี้เป็นไงคะ ได้ออกกำลังกายตื่นแต่เช้า Happy all the time หรือยัง อยากให้เด็กๆมีความสุขอยู่ทุกเวลาค่ะ เรามีความสุขได้เพราะว่าพระเจ้าอยู่ในเรา พระเจ้าอยู่ในบ้านของเรา พระเจ้าอยู่ในครอบครัวของเรา น้องๆไม่ต้องกังวลสิ่งใดนะคะ ก่อนที่เราจะฟังเรื่องราวดีๆที่อาจารย์ซันนำมาให้น้องๆในเช้าวันนี้ เรามาร้องบทเพลงหนึ่งด้วยกัน น้องๆรู้จักเพลงที่ชื่อว่าพระเยซูรักฉันรู้แน่ไหมคะ เรารู้ว่าพระเยซูคริสต์รักเราเพราะอะไรรู้ไหมครูรวีสอนเรา พ่อแม่บอกเรา แต่ที่สำคัญพระวจนะคำของพระเจ้าบอกเราว่าพระองค์ไม่เคยหยุดรักเรา และพระองค์ได้ตายที่ไม้กางเขนเพื่อบาปของเราทั้งหลาย เพื่อให้เราจะมีชีวิตในโลกนี้อย่างมีความสุข และเพื่อเมื่อเราจากโลกนี้ไปเราจะไม่เป็นไร อยากให้เพลงนี้เป็นเพลงที่เราใช้ในการนมัสการพระเจ้าด้วยกัน เรารู้ว่าพระเยซูรักเราค่ะ พระเยซูรักฉันรู้แน่ พระคัมภีร์มีสอนไว้แท้ แม้ตัวฉันนั้นอ่อนโยนแรง แต่พระคริสต์ทรงฤทธิ์เข้มแข็ง พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดัง นั้นแน่นอนเราร้องข้อ2ด้วยกัน พระเยซูเอ็นดูรักฉัน สิ้นพระชนเพื่อปาสวรรค์ โดยยอมตายบนไม้กางเขนช่วยเด็กทั้งหลายพ้นบาปเวร พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน ขณะที่ดนตรีบรรเลงอยากให้น้องๆอธิษฐานขอบคุณที่พระเยซูรักเราขอบคุณที่พระเยซูคริสต์ทรงรักครอบครัวของเราให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าทรงเมตตาที่ความรักของพระองค์จะไม่ห่างไปจากชีวิตของเราเลยแม้แต่วันเดียวอธิษฐานขอพระเจ้าประทานความสุขให้กับตัวเราให้กับพ่อแม่ของเราให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าเรารู้จักพระเยซูคริสต์ได้ในพระวจนะ ดังนั้นเมื่อน้องๆอ่านพระคำของพระเจ้ามากขึ้นน้องๆจะรู้จักความรักของพระเจ้ามากขึ้นให้เราอธิษฐานบอกพระองค์ว่าขอช่วยหนูขอช่วยผมให้รักพระคัมภีร์ให้รักการอ่านพระวจนะอยู่เสมอเพื่อจะรู้จักพระเจ้าและสัมผัสความรักของพระองค์ เราร้องข้อ3ข้อ4ในเพลงนี้ด้วยกันนะคะ พระเยซูรักฉันนักหนา เป็นดังนั้นทุกวันเวลา ฉันป่วยลงพาองค์และเห็น เสด็จมารักษาเช้าเย็น พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอ น พระเยซูรักฉันอยู่ไกล มีทิ้งขว้างในทางใดๆฉันจะรักจนถึงวันนั้น พระองค์มาพาไปสวรรค์พระเยซูรักเรา พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอนพระเยซูรักเรา พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอนเราร้องด้วยกันรอบสุดท้ายพระเยซูรักฉัน พระ เยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์รักเรา พระองค์รักเรามากๆยอมตายที่ไม้กางเขนเพื่อบาปของเราทั้งหลายยังคงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีชีวิตและยังอยู่ในหัวใจของเราและไม่เคยที่จะหยุดรักเราและครัวเรือนของเราเลยเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักอันอัศจรรย์ที่พระเยซูคริสต์ทรงมอบให้กับเราทั้งหลายขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่ทุกๆวันเราจะสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าได้ขอทรงสอนเราทั้งหลายให้ขอบคุณพระองค์อยู่ตลอดเวลาขอบคุณพระองค์สำหรับการเลี้ยงดูที่มาถึงตัวเราและครอบครัวขอบคุณสำหรับการปกป้องที่มาถึงตัวเราและครอบครัวขอบคุณที่ไม่มีใครเจ็บป่วยหรือเป็นอะไรและขอบคุณสำหรับทุกครั้งเมื่อเจ็บป่วยไปก็ได้รับการเยียวยารักษาที่มาจากพระเจ้าสิ่งเหล่านี้คือความรักของพระเยซูคริสต์ที่มาถึงเราทั้งหลายขอพระองค์ทรงสอนให้เราขอบคุณพระองค์ในทุกวันทุกเวลาและจะรักพระองค์ตลอดไปขอพระองค์ทรงอวยพรมาเหนือพระคำของพระเจ้าที่จะได้ยินในเช้าวันนี้ให้เป็นการอวยพรที่มาจากเบื้องบนและเราจะได้รับประโยชน์ในทุกๆทางฝากเวลาต่อไปไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะที่เราได้นมัสการพระเจ้าร่วมกัน ในเช้าวันนี้อาจารย์ซันมีเรื่องมาเล่าให้เด็กๆฟัง วันนี้ 12 กันยายนใช่ไหมคะ เมื่อวานคือวันที่ 11 กันยายน 20 ปีที่ผ่านมา มีเหตุการณ์หนึ่งที่ดังไปทั่วโลก เครื่องบินชนตึก World Trade Center ที่อเมริกา และเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตมากมายทีเดียวค่ะ อาจารย์ซันอยากเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในเช้าของวันที่ 11 กันยายน ปี 2001 มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อโรเบิร์ตแมทธิวมากับภรรยาที่ท้องแก่ เขากำลังจะส่งภรรยาเขาขึ้นเครื่องบินไปที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ทีนี้ขณะที่ขับรถมาบนซูเปอร์ไฮเวย์เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ ขณะที่เขาอธิษฐานขอพระเจ้าทรงนำให้สามารถเดินทางได้ปลอดภัยภรรยาเขาขึ้นเครื่องบินและไปถึงแคลิฟอร์เนียได้อย่างปลอดภัย พอสิ้นเสียงคำว่าอาเมน เท่านั้นแหละบึ้ม ยางรถเขาระเบิดค่ะ พอยางรถระเบิดปุ๊บเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับเขาด้วย อย่างนี้ภรรยาเขาและลูกในท้องก็ต้องตกเครื่องอะสิ เขาก็ต้องรีบลงไป และเขาก็เปลี่ยนยางรถขณะเดียวกัน ก็บ่นพึมพำอยู่ในใจ พระเจ้าเรื่องนี้เกิดขึ้น ทำไมเนี่ย ผมก็ไปส่งภรรยาผมไม่ทัน ในที่สุดเมื่อเขาเปลี่ยนยางรถเสร็จน้องๆรู้ไหม ไปไม่ทันจริงๆด้วย แล้วเขาก็เลยรู้สึกแย่จัง กลายเป็นว่าในเวลานั้นเอง ก็มีสายโทรเข้ามาหาเขา เขาก็รับสายกลายเป็นว่าพ่อเขาโทรเข้ามา พ่อเขาก็ถามว่าลูกภรรยาลูกได้ขึ้นเครื่องบินแล้วหรือยังเมื่อกี้ที่ลูกกำลังจะไปส่ง ลูกชายก็บ่นให้พ่อฟังด้วยความอารมณ์เสียเลยบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่าพ่อจะไปทันได้ยังไงพ่อรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นยางรถผมระเบิดครับเนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนยางเสร็จแล้วตอนนี้เวลาเครื่องบินก็ออกไปแล้ว ตกเครื่องกันเลยครับพ่อโอ้พ่อผู้เป็นพ่อก็บอกว่าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าลูกรู้ไหมว่าเมื่อสักครู่นี้เกิดอะไรขึ้น เครื่องบินลำที่ภรรยาของลูกต้องขึ้นไปนั้นบินชนตึก World Trade Center ตอนนี้เกิดการโกลาหลใหญ่เลยมีผู้คนเสียชีวิตจำนวนมากพ่อต้องรีบไปช่วยพวกเขา พ่อของโรเบิร์ตแมทธิวเป็นพนักงานดับเพลิงค่ะ ดังนั้นพ่อก็เลยว่าขอบคุณพระเจ้ามากที่ภรรยาของเขาไม่ได้ขึ้นเครื่องที่เด็กในท้องที่เป็นหลานชายเขายังคงจะปลอดภัยอยู่ เมื่อสิ้นเสียง พ่อพูดแบบนี้เขา ขนลุกไปทั้งตัวเลยภรรยาของเขาก็เต็มไปด้วยการรู้สึกทำอะไรไม่ถูกแต่ไปก่อนที่พ่อเขาจะวางหูโทรศัพท์ค่ะเด็กๆพ่อเขาพูดประโยคนึงบอกว่าดูแลหลานให้ดีๆนะ หลังจากนั้นก็สิ้นเสียงของพ่อเขา และนั่นเป็นประโยคสุดท้ายที่เขาได้ยินจากพ่อของเขาเพราะพ่อของเขาที่เป็นพนักงานดับเพลิงและเพื่อนที่เป็นพนักงานดับเพลิงอีกหลายคนได้ช่วยผู้คนมากมายที่ตึก World Trade Center และเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ และเขาก็ไม่ได้เจอหน้าพ่อของเขาหลานเขาหรือลูกในท้องที่เป็นหลานคุณพ่อไม่ได้เจอหน้าคุณพ่ออีกต่อไป ผ่านไป2ปีมีเสียงเคาะประตูบ้านที่บ้านของโรเบิร์ตมัทธิวเมื่อเขาเปิดประตูบ้านเขาได้เห็นสามีภรรยาคู่หนึ่งมาพร้อมกับเด็กตัวเล็กๆอายุ2ขวบเป็นเด็กผู้ชาย และสามีภรรยานี้ก็บอกว่าผมมาตามหาคนชื่อโรเบิร์ตมัทธิวครับ เขาก็บอกว่าคือผมเองผมคือโรเบิร์ตมัทธิวเขาบอกคุณรู้ไหมผมมาเพื่อจะขอบคุณ ในวันนั้นเองผมคิดถึงคุณพ่อของคุณพ่อของคุณเจคอบมัทธิวเป็นคนที่ได้ช่วยภรรยาผมที่กำลังท้องแก่แล้วเธอได้รอดจากเหตุการณ์นั้นและทำให้เธอสามารถที่จะคลอดลูกได้และตอนนี้เด็กคนนี้ก็คือเด็กที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้นโดยการเสียสละของพ่อของคุณดังนั้นเพื่อเป็นเกียรติกับคุณและครอบครัวและพ่อของคุณเราจึงขออนุญาตตั้งชื่อลูกของเราว่าเจคอบ พอผู้ชายคนนี้ได้ยินลูกพอลูกชายของเจคอบได้ยินเรื่องนี้ปุ๊บน้ำตาไหลแล้วก็ร้องไห้เขาร้องไห้เพราะว่าพ่อเขาได้เสียสละชีวิตเพื่อช่วยคนมากมาย และเขาก็บอกว่าไม่ใช่แค่พ่อคุณเท่านั้นแต่มีคนมากมายที่ได้เสียชีวิตเพื่อช่วยเหลือให้คนอื่นมีชีวิตรอด เป็นไงคะเด็กๆเมื่อฟังเรื่องนี้แล้วได้เห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะว่า ความดีสามารถเกิดขึ้นในคนของพระเจ้าได้เจคอบแมทธิวเป็นคนที่มีพระเจ้าและเขาได้ดำเนินชีวิตเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทำถ้าพระเยซูคริสต์ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะคะจากพระธรรมยอห์น อาจารย์ซันขออ่านให้ฟังนะคะยอห์นบทที่15ข้อที่12ถึงข้อที่14บัญญัติของเราคือให้พวกท่านรักกันและกันเหมือนอย่างที่เรารักท่านไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้คือการสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตนถ้าพวกท่านประพฤติตามที่เราสั่งท่านก็จะเป็นมิตรสหายของเรา เด็กๆคะพระเยซูคริสต์ที่เด็กๆได้เชื่อพระองค์ได้มาเกิดในโลกนี้เมื่อ 2,000 ปีที่ผ่านมา พระองค์ได้สิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนเพื่อรับเอาความบาปของมนุษยชาติไปไว้ที่พระองค์พระเยซูคริสต์เป็นมนุษย์แท้ๆพระองค์ไม่ได้ทำบาปไม่มีบาปในพระเยซูเลยพระองค์จึงเป็นผู้เดียวที่สามารถตายเพื่อไถ่ความบาปของเราได้และพระเยซูคริสต์ได้เป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่3ค่ะและทรงพระชนอยู่และพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงมีชีวิตในวันนี้และยังคงสามารถช่วยเราได้ดังนั้นทุกคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เขาเองนั้นจะได้รับชีวิตนิรันดร์เมื่อเขาจากโลกนี้ไปเด็กๆด้วยเช่นเดียวกันวันนี้เด็กๆมีพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตพ่อแม่ของเด็กๆเล่าเรื่องพระเยซูคริสต์ให้ฟังเมื่อเด็กๆอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าเด็กๆได้รู้เรื่องของพระเยซูคริสต์จากพระคัมภีร์พระเยซูคริสต์มีตัวตนอยู่จริงพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และพระองค์ก็ช่วยเหลือเราได้ด้วยดังนั้นเมื่อเรามีพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตเราไม่ต้องกลัวสิ่งใดเพราะพระเยซูคริสต์ไม่ได้หยุดรักเราเลย เราอาจจะรู้สึกว่าแล้วเราจะตอบแทนอะไรในความรักของพระเยซูคริสต์ได้ เด็กๆทำเหมือนพระเยซูคริสต์ได้ค่ะ เสียสละ แต่แน่นอนพระองค์ไม่ได้เรียกร้องให้เด็กๆเสียสละชีวิตเหมือนที่พระองค์ทรงเสียสละชีวิตให้ผู้คนมากมาย พระเยซูคริสต์เรียกร้องให้เราเสียสละในการช่วยเหลือผู้คน ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่อาจารย์ซันได้อ่านนะคะ เมื่อเด็กๆมีพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิต อย่างแรก พระองค์จะสอนให้เรารักผู้อื่น เพราะในพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ในข้อที่ 12 บัญญัติของเราคือให้พวกท่านรักกันและกันเหมือนอย่างที่เราได้รักท่าน สิ่งแรกที่เด็กๆสามารถทำได้เหมือนที่พระเยซูคริสต์ทำ รักผู้คนมากมาย เด็กๆเริ่มต้นโดยการรักพ่อแม่ เริ่มต้นด้วยการรักพี่น้องที่อยู่ในครัวเรือนของเรา เริ่มต้นด้วยการรักเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียนของเรา เริ่มต้นด้วยการรักเพื่อนที่อยู่ในใกล้บ้านของเรานะคะ นี่เป็นสิ่งที่เด็กๆทำได้ และที่สำคัญสามารถรักคนที่ไม่น่ารักได้ด้วย เพราะพระเยซูคริสต์ก็สอนด้วยเช่นเดียวกัน จงรักศัตรูและอธิษฐานเพื่อเขา ถ้าเด็กๆมีพระเยซูคริสต์ทำไมพระองค์จะช่วยให้เด็กๆรักคนอื่นไม่ได้คะ ได้แน่นอนค่ะ อาจารย์ซันก็ฝึกฝนเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน อยากจะรักให้ได้ทุกคน และอาจารย์ซันก็รักเด็กๆในวันนี้ด้วยได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่สองที่เด็กๆทำได้เมื่อมีพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิต คือการเสียสละเหมือนที่อาจารย์ซันได้กล่าวไว้ตอนแรกเด็กๆสามารถเสียสละสิ่งที่เด็กๆมีเพื่อช่วยเหลือคนอื่น โดยการอย่างเช่น ถ้าเรามีขนม ถ้าเรามีเงินที่เหลือใช้ เราสามารถหยิบยื่นให้กับคนที่ไม่มีได้ เราสามารถช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีอาหารกินได้ด้วยกำลังที่เรามี เราอาจจะไม่ต้องช่วยจนเกินความสามารถของเรา ให้เราช่วยในความสามารถที่มีเสียสละสิ่งที่มีเพื่อคนอื่น ต่อมาเราอาจจะเสียสละเวลาในการช่วยเพื่อนติวหนังสือเสียสละเวลาในการที่จะช่วยให้เขาที่จะสามารถทำการบ้านสำเร็จไปพร้อมๆกัน เราสามารถเสียสละเวลาแบบนี้ได้ หรือเราจะเสียสละ ความเล่นเกมของเรา ความสนุกในชีวิตของเรา เพื่อช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน เพื่อช่วยงานของครอบครัว เด็กๆสามารถเสียสละเพื่อครอบครัวก็ได้ หรือว่าเด็กๆอาจจะเสียสละเวลาในการอธิษฐานเพื่อคนที่เขาเจ็บป่วย อธิษฐานเพื่อใครสักคนหนึ่งที่เขาเดือดร้อน ถ้ามีใครต้องการคำอธิษฐานเด็กๆเสียสละเพื่อเขาได้เช่นกันค่ะ และเด็กๆเสียสละถ้อยคำที่ดีที่สุดในการที่จะให้กำลังใจคนที่กำลังต้องการการหนุนใจ นี่เป็นการเสียสละที่เด็กๆก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้น นี่เป็นการเสียสละแบบที่พระเยซูคริสต์หนุนใจให้เด็กๆทำ เด็กๆจะได้ทำตามที่พระเยซูคริสต์ได้บอก และเมื่อเราเสียสละแบบนี้ รักคนได้มากแบบนี้ พระเยซูคริสต์เรียกเราว่ามิตรสหาย ดังนั้นนี่คือพระบัญญัติที่พระเยซูคริสต์ได้มอบให้กับเรา พระเยซูคริสต์ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่บนไม้กางเขนไปแล้ว พระองค์ผู้ทรงอยู่ในชีวิตเราจะช่วยให้เราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อคนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในช่วงสถานการณ์แบบนี้เรายังคงสามารถสำแดงความรักให้กับผู้คนได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะทำหรือเปล่า และถ้าเราได้ทำสิ่งนั้น เราคือสหายของพระเจ้า และเราก็เป็นคนที่พระองค์ยกนิ้วให้ค่ะ พระเยซูคริสต์ทรงพอใจชีวิตแบบนี้ ดังนั้นอยากให้เด็กๆที่จะมีชีวิตที่พระเจ้าพอใจนะคะ ก่อนที่อาจารย์ซันจะอธิษฐานเผื่อเด็กๆและนำเราอธิษฐานด้วยกัน เราร้องเพลงพระเยซูรักฉันรู้แน่ข้อหนึ่งข้อเดียวค่ะ ร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะพระองค์ทรงรักเรา ดังนั้นให้เราร้องเพลงนี้ขอบคุณพระเจ้าที่รักเราค่ะ พระเยซูรักฉันรู้แน่ พระคัมภีร์มีสอนไว้แท้ แม้ตัวฉันนั้นอ่อนโยนแรง แต่พระคริสต์ทรงฤทธิ์เข้มแข็ง พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน ค่ะ อ่านพระวจนะเยอะๆนะคะ จะสัมผัสความรักของพระเยซูคริสต์ได้ และจะสามารถปฏิบัติตามได้อย่างที่พระเยซูคริสต์สอนเราค่ะ ร่วมใจอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรา ขอบคุณพระองค์สำหรับการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงทำเพื่อมนุษย์ทั้งปวง และพระองค์ก็อยู่ในชีวิตของเรา เมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์โปรดสอนเราให้รักผู้คน โดยเริ่มต้นจากพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนฝูงและคนใกล้ชิด โปรดสอนเราทั้งหลายให้รู้จักที่จะเสียสละ โดยเสียสละความสบายของตัวเองเพื่อช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน โดยเสียสละเวลาของเราเพื่อที่จะใช้เวลาในการหนุนกำลังแล้วก็ช่วยเหลือผู้คน โดยเสียสละชีวิตของเราที่จะทำชีวิตให้เป็นประโยชน์กับคนที่อยู่รอบข้าง ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่เด็กๆทุกคนเองนั้นเขาจะมีชีวิตเหมือนที่พระเยซูคริสต์ปรารถนาให้เป็น และเชื่อแน่ว่าพระองค์ทรงพอใจในชีวิตของเขาเมื่อเขารักผู้อื่นและเสียสละเพื่อผู้อื่น โปรดเมตตาที่เขาจะรักพระองค์ได้มากยิ่งขึ้น และเขาจะชื่นชมยินดีเมื่อมีพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเขา เชื่อแน่ว่าชีวิตเขาเป็นของพระเจ้า และวันหนึ่งเมื่อเขาจากโลกนี้ไปพร้อมๆกัน เขาจะอยู่กับพระเยซูคริสต์ตลอดกาล จึงอธิษฐานขอบคุณพระองค์ ฝากทุกคนไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ
ตื่นตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้าประทานพระพรในวันนี้ ก่อนจะกินจะโมทนาพระคุณพระเจ้าแสนดี ก่อนจะนอนเฝ้าทูลอ้อนวอน